มันมาแล้ว <laughs> ลอกสัตว์เลย อยู่ๆมาไม่บอกจะทำอะไรเนี่ย
วางเครื่องวางเครื่องวางเครื่อง
ฮะ
วางเครื่อง
เป็นสิบหกเทคใหญ่ ถึงแล้ว จะเสร็จแล้ว เดิมเดิม
สบายดี
อืมหล่อจังเลยคันแดงเนี่ย สวัสดีครับ พบกับ SQUADChannel เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษเป็นช่วงพิเศษด้วยสำหรับ SQUADChannel ในวันนี้นะครับ พอดีว่าทำคลิปต่อจากเพื่อนนะฮะ ที่ใครใครเคยชม street metal ของที่พาพี่ปอมไปซื้อรถกันมานะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเนื่องกันแล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่ามาทำไม อยู่ๆก็โทรมาบอกไอ้ปั๊บเดี๋ยวกูเข้ามาหานะ รถกูแม่งเริ่มอาการไม่ค่อยจะดีว่ะเออก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าต่อจากคลิปที่เขาไปซื้อรถกันมาเนี่ย แล้วก็มาหาที่ร้านผมเนี่ยมาทำอะไร
พอดี
ได้
ส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาจนเจอคันนี้ครับ
ได้เลย
เป็น อี จี สีแดง ภายในเป็นอิฐน้ำเงิน แล้วก็เครื่องเป็นแคมเดียว แต่ว่ารู้สึกจะเป็นพันเจ็ดแล้ว โอ้โห ลองรถใหม่ว่ะ
เออ
วันนี้วันขับ ไม่คาบูไม่ได้อย่างนั้น
อ๋อรอรอ
วันนี้วันขับกลับว่ะ
แม่ขอตั้งเลยครับแม่ครับ น้องอะไรนะครับ
ฮะ
น้องอะไรนะครับ
ท่านี้มันคุ้นๆเนี่ย
โคตรแรงเลย
ว่ามันไม่ใช่แล้ว ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยชิวไป ไม่หวออยู่
บอกกับมึงแล้ว บอกมึง
มันมาแล้ว <laughs> ลอกสัตว์เลย ลอกจิบหายเลยเนี่ยจอหน้าร้านนี่แหละเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่มีแอร์เหรอ
มีดิแต่ร้อนมากเลย
<laughs> เล่าดิ
ฮะ
เล่าดิ
เราว่า
ว่า ไปซื้อรถคันนี้มาทำไม
คันไง
คัน แล้วคืออยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์ที่ตั้งใจจะซื้อรถมาเนี่ยจะทำอะไรกับมัน
เอาตอนแรกเลยป่ะ
เออ
ตอนแรก มาจากไอ้เฮียแบงค์ไอ้แบงค์ก็ปั่นปั่นไปปั่นมาเนี่ยแหละ
เออ เออ
แล้วก็อ่ะเอาวะซื้อก็ซื้อ
เออ
ตอนแรกที่วางคอนเซปต์ไว้เนี่ยคือจะเป็นเครื่องคาบู
เออ
แล้วก็แบบทำทรงกวนตีนกวนตีนหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากเหมือนใคร
เออ เออ รอดไหม
ไม่รอด
<laughs> รถเป็นไร
พอ ก็ตอนแรกรู้สึกว่าขับคาบูพอไปเอารถวันแรกแม่งไม่ใช่ว่ะ
เออ
เออก็ต้องแบบว่าขอสักนิดนึง
เออเออเออสักนิดนึงนี่จะทำอะไรเนี่ยอยู่ๆมาไม่บอกจะทำอะไรเนี่ย
เอออะไรเงี้ย วางเครื่องวางเครื่องวางเครื่อง
ฮะ
วางเครื่อง
เอาเครื่องอะไรอะ
บีสิบหกไง
เครื่องสิบหกใครอะ
สิบหกของของปั๊บไง
ลูกค้า
เออ
ลูกค้าผมที่ผมบอกตอนนู้นนะนะ
อ่ะใช่
อยู่ก็มาแล้วแบบไม่บอกอะไรกันสักคำเลยเนี่ยงง อ่ะไปดูข้างในไปดูข้างใน
เอาไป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 นิดนึงนิดนึง
น่าน่าจะแบบขับเดิมๆอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
เออ
แต่ตัวนี้เหรอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยอันนี้ตัวนี้แหละ เครื่อง เครื่องยกลงของ แมทธิว
อ๋อ
เป็นสิบหกเทคใหญ่ก็ไม่มีอะไรไอ้พวกไดสตาร์ทอยู่อยู่ตรงนี้อยู่หมดแหละทั้งหมดเนี่ยแต่วันนั้นรื้อออกมาเช็คเฉยๆก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวดูแลให้แต่แล้วทำไม ไม่ให้วางเควะ คนยุคนยุต้องรับผิดชอบไง
ไม่ไหวไม่จริงๆอะคอนเซ็ปต์คืออยากใส่ล้อสิบสาม
อ่า
เออทีนี้เมื่อวานลองนั่งรถที่ปั๊บขับแล้วไง
เออเออเออ
มันแรงไป
เออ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 เข้าใจ
เออ อยากได้ล้อสิบสามอะไรเงี้ยเพราะเรามีทรงรถเราอยู่ในในหัวแล้วแหละว่าอยากให้มันเป็นทรงไหนอะไรยังไง
เออ เออนี่ใส่โช้คยัง
ใช่ อะไรนะ
ใส่โช้คยัง
ใส่แล้วโช้คก็ซื้อที่ไงใช่
เอาโช้คที่ซื้อกับปั๊บไปยังอ๋อ
แต่ว่าล้อไปทำสีอยู่
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวรอให้เขาเดี๋ยวให้เขามาส่งที่นี่แหละ
ถ้า overhaul เบื้องต้นเลยป๊อปอยากให้ overhaul แค่รอบนอกก่อนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องรื้อเครื่องมา overhaul ก็ได้เพราะว่าคือตัวเครื่องวันนั้นป๊อปเคยเช็คกำลังอัดแล้วมันปกติทั้งสี่สูบแล้วก็ ถ้า overhaul รอบนอกก็พวกเปลี่ยนซีลเปลี่ยนจุกจิกจุกจิกรอบนอกแค่นั้นเอง
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ล้างเครื่องแล้วก็วาง
อ่ามันก็ยังอยู่ใน
เออ
budget ที่เราคุยกันไว้ถูกปะ
ประมาณใช่ประมาณนั้น
อืม
แสนนึงนะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่มอีกสองหมื่นไปเคเลยสบายสบายเลย
แล้วตั้งใจจะทำโปรเจกต์ยังไงก่อนจะได้รู้ว่า จะต้องเก็บอะไรท่าไหนแบบไหน
ตอนนี้คืออยากให้แบบว่าวางแบบท่าเดิมๆไปก่อนเลย
อืม อืม
สายฟงสายไฟอะไรแบบนี้อยากให้แบบเป็นแนวเดิม
เดิมนะโอเค
ใช่
จุดฟิวอ่ะจุดฟิวจุดแบตอ่ะ
เออ เออ
ที่เดิม
เออ
ให้มัน service
เป็น เจดี เอ็ม ไปก่อน
service ง่ายๆเน้น service ง่ายฮะ
อ่าโอเค เออเออเออ
แต่ว่าสายไฟจะหลบจะอะไรให้มันแบบไม่
เออ
เออเออ
น่าเกลียด
เออเออเออ
แล้วแต่
แล้วแล้วก็มีปัญหาที่ยังไม่ได้ทำมาก็คือเรื่อง
แหลก
rack
เออมันมี rack กับปั๊บ rack มันแบบยังดังอยู่ใช่
rack มันหลวม เวลาลงหลุมอ่ะ
ที่ตัว rack เลยเหรอ
ใช่
เออกุ๊กกุ๊ก
คิดว่าจะ
แพงเฮีย
กุ๊กกุ๊ก
rack โคตรแพงชั่วโมงนะ
ถ้าไปซ่อมได้ไหม
ซ่อมไม่คุ้ม
แต่
ซ่อมก็เหมือน
มันมันเป็น rack ไอ้นี่อยู่แล้วนะ rack ไม่มี power นะ
rack เพาเยอร์เหรอ
เออ
เออ
อ๋
นี่แหละพาวเยอร์
มันเป็น rack power
อ ตอนยกเครื่องออกมาเดี๋ยวดูอีกทีให้
ปั๊บแต่แต่นี่ปั๊บแบบว่าทำแอร์ให้เลยเพราะแอร์แม่งแบบไม่ไหวจริงว่ะ
ก็ก็ทำไปพร้อมกันเลย
เอ้ยนี่ไม่มีคอมแอร์มาปะ
มีดิแต่ตรงเนี้ยถ้าไม่งั้นก็ต้องเดินระบบแอร์ไปเลย เดินระบบแอร์ใหม่
อืม
เออตกใจ ในส่วนของเครื่องก็จะประมาณนั้นแหละไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวป๊อปจะบอกเดี๋ยวป๊อป
ได้
list มาให้ก็ได้ว่าอะไรที่ที่ควรจะต้องเปลี่ยน
ได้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 ปั๊บ
เออง่ายกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปไปคำนวณเอาละกันว่าอยากได้เท่าไหร่ยังไงแบบไหน มาวันนี้ได้รื้อรถแล้วแล้วรื้อเครื่องเลยรื้อเครื่องออกไปแล้วนะฮะก็แล้วก็เตรียมของ กองกองรอไว้นะ สำหรับของ บี สิบหก นี่ก็เครื่องคาบูนะครับ ใครสนใจมาเอาไปเลยขายต่อไม่แพงเอาไปประกบกับฝา พี ศูนย์ แปด นะแรงเลยนะบอกเลยตัวเนี้ยถ้าใคร เล่นๆอยู่จะเข้าใจเลยว่าท่อนล่างแคมเดียวที่เป็นคาบูเนี่ย แม่งจี๊ดเพราะว่าหัวแม่งนูนแล้วแม่งแรงเลยประกบฝาเทคต้องมีอยู่แล้วร้อยสี่สิบอะเห็นเห็นเครื่อง ดี สิบห้า อ่านี่ก็รอเรือประกอบเดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวพรุ่งนี้หย่อน บี สิบหก เลยเอามาดูว่าต้องแก้อะไรไหมเจ้าของน่าจะตื่นเต้นแย่แล้วนะมันอะ <laughs> นี่ก็ได้เอารถของพี่ปอมเข้ามาแล้วนะไว้ข้างในวันนี้เป็นวันพุธมีเวลาอีกเพียง สามวัน ที่จะต้องหย่อนเครื่อง บี สิบหก ลงไปไม่ดีไม่สามวันนี่สองวันด้วยเพราะว่าพวกจะเอารถไป งาน Car and Coffee ที่พัทยาวันเสาร์แล้วดูสภาพเลยยังไม่เสร็จเลย <laughs> จะทันไหมจะทันดีไหมว่าเรา
ใครบอกสามวันเฮ้ยใครบอกสองวัน
ทำไม
วันเดียวพรุ่งนี้ต้องมาตาติดแล้ว
วันเดียว เออใช่พรุ่งนี้ต้องสตาร์ทติดแล้ว
พรุ่งนี้ต้องวิ่งแล้ว
เยี่ย จะทันไหม
ถามใครพี่
เออว่ะ จะทันไหมเดี๋ยวรอมันมา มิสเตอร์วอลแวร์กู
โอ้ย
มาแล้วมิสเตอร์วอลแวร์กู
โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นอ่ะ
<laughs> ไอ้ลุ้นใช่ไหม
มีลุ้นอ่ะ
เออตอนว่างๆไม่ทำกันอ่ะถ้าเกิดแต่แต่แต่ถ้าเกิดไปอาจจะไม่มีแอร์
นะ
ฮะ
ถ้าเกิดตอนไปเนี่ยอาจจะไม่มีแอร์
อ่ะให้
เฮ้ย
มีมีพี่ต้องมี
อ้าว มึงคิดว่าจะทันเหรอแป๊บแป๊บแอร์ยังไม่ได้ทำเลยก็รู้แล้วถ้าเดิมมันใส่กับคอมเดิมได้ที่ไหนอะ
แป๊บเดียว
เออ
<laughs>
เอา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 ทันก็
ลุ้นนะลุ้น
มีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นอยู่แต่ว่าไม่ยังไม่กล้าให้คำตอบแต่พยายามจะให้เสร็จแล้วกัน
มีลุ้นมีลุ้น
เพราะว่าพรุ่งนี้หย่อนพรุ่งนี้ต้องสตาร์ท
อ๋อโอเค
เออสายไฟ body ทำแล้วพรุ่งนี้สายไฟเครื่องหย่อน
เพราะสายไฟเครื่องแค่บอกว่าเสียบเสียบเสียบ
ใช่เหลือแค่เสียบแล้วเพราะว่าเขาทำปลั๊กใส่เข้านู่นแล้วแล้วก็เดินสายไฟลอดเข้า
เข้า แล้วอย่างนี้ต้องต้องจูนไหมปั๊บ
ไม่ต้องเรา standard อยู่อะ
แล้วแล้วทีเนี้ยอันเนี้ยของเดิมเขาใช้น้ำมันอะไรมา
เก้าห้า
เติมเก้าห้าเลยใช่ไหม
เบนซินเออ
อ๋อถ้าสมมติว่าจะเติมแบบพวกแบบว่า
เบนซินเก้าห้าเก้าหนึ่ง
อียี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาจูนเก็บใหม่
ใช่ ใช่
แล้วแล้วพวกแบบว่าสายน้ำมันอะไรพวกเนี้ยมันรับกับ อี ยี่สิบได้ปะ
ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนเป็นอี
อ๋อเปลี่ยนหมดเลย
แปดห้า เลยใช่
อ๋อ อี แปดห้า
ใช่รองรับไว้เลยมันไม่ไม่มีอะไร จูนอ่ะมันต้องทำ ROM แต่ว่าอันนี้เราทำเป็น standard อยู่ไง
อ่างั้นก็
เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะจูนทำกล่อง ROM ก็เดี๋ยวค่อยมานั่งคิดอีกที
ลุ้นได้ไหม
นี่ไงเปลี่ยน ถังน้ำมันแล้วใส่ถังน้ำมันหัวฉีดที่มีปั๊มติ๊กแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่เลยเครื่องประกอบอยู่ห้องนู้น
อ่า เห็นละเห็นละ
เห็นยัง
ไปดูมาละ
เออ
เนี่ย
พรุ่งนี้แหละหวังว่าเนอะแชมป์เนาะ ถ้าไม่มีลูกค้าหน้าร้านนะ
วิ่งไปรับลูกค้าหน้าร้าน
ถ้าไม่มีลูกค้า walk in อะ อยู่ร้านแล้ว ก็ ตอนนี้เอาเครื่องหย่อนลงไปแล้วนะนี่ อ่า เหลือวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ต้องส่งรถ แล้วก็ วันเสาร์ออกเดินทางไป Car and Coffee Mister วอแว Mister วอแว <laughs> T-Pain I know you want me
I know you want me, you know I want ya.
นี่กำลังนั่งกินนั่งจ้วงกันเลย
มามาช่วยมาช่วยลุ้นมาช่วยลุ้น
ช่วยกันลุ้น
มาช่วยกันลุ้น
ก็น่าจะเหลือกันไม่เยอะแล้วแหละแต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเวลานี้ก็ประมาณสักสองทุ่มกว่าใช่ปะ ไอ้ฮาความชิบหายอยู่ที่มึงคนเดียวประจำ
พี่ปื้มมีช้อนยัง
แล้วเวลาถามมานะแล้วบอกผมไม่ได้ทำ
เออแล้วมันก็โยนขี้ไปให้คนอื่นไอ้เวน ใครใครพ่อมึง อะไรลูก เอาไก่ร้อนโอเค โอเคก็เดี๋ยว มาดูลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่ามันจะเสร็จทันไหม นะเดี๋ยวขอรับประแดกกันก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงกันต่อ ใครเนี่ย มีลูกใครวะเนี่ย ขอเพลงดังๆพี่ เย้ แมลงมิวสิก นี่แมลงมิวสิก ขายอะไรบ้างพี่
ขายหลายอย่างครับ
หลายอย่างคุยกับพี่ไม่ได้ยินแล้วตอนเนี้ย
มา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 
เอารถด่วนพี่
ตอนนี้เนาะ
ใช่แล้ว
เอาหมดไหมเอาสามสิบบาทพอ
โอเค นัดชัดเจนมาเองวันนี้ ใส่ล้อเว้ย
แต่ก็น่าจะสนุกดีนะแบบเอาโต๊ะแบบโต๊ะร้านเหล้าไปวาง เดินเกะกะเกะกะ
ล้อสิบสาม
คนรู้ก็แบบ
บี บี เอส
ผมก็หยิบกลับไปเลย
กลับไปเลย
โคตรแนว
มันมันต่างกันไงครับหมายว่าไง
เท่ง เท่ง พรุ่งนี้ไปเรียนนะ <laughs> เที่ยงคืนสิบห้านาที <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะจบกันเรื่องเครื่องยนต์กับช่วงล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ต่อกันด้วย สายไฟใช่ ทำไมจะมานั่งเฝ้าทำไมเนี่ย <laughs> ฮะไอเราก็ไอเราก็แบบไอเฮียตัวโก่งไปด้วยเลยเนี่ยไอเฮีย จริงๆพรุ่งนี้ต้องส่งรถนะเนี่ย คือกูไม่ต้องพูดเลย ไอ้เฮีย กูอยู่เฉยๆก็ได้เลยเดี๋ยวมิสเตอร์วอลแวร์กูไม่จัดการเอง <laughs> มิสเตอร์วอลแวร์อ่ะทีเพย์นี่เหรอ
สบายดี
อืมหล่อจังเลยคันแดงเนี่ย ถึงแล้วจะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว วันนี้วัน
ศุกร์
เออวันนี้วันศุกร์ไอ้เหี้ยนึกว่าวันพฤหัส
รหัสก็ได้แดก พรุ่งนี้ก็ทัน
เออ
พรุ่งนี้ก็ทันวอลแวร์เชื่อดิ บ่อยแว่นบ่อยแว่นพรุ่งนี้ก็ถ่าย
เออ
ถ่ายที่ร้านเลย
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วพรุ่งนี้
ชีวิตอะจบแล้วพรุ่งนี้ <laughs> ไอสัตว์แดกเขาลิงอยู่ข้างทาง
เฮ้ยไม่แดกดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไปกับกูไม่ต้องสไลด์ ทำไมลากเอา
เสร็จเรียบร้อย วันนี้วอลแวร์พร้อมแล้วนะ ท่อท่อเราก็ตัดเชื่อมแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นเสียป้าเขามีหลายสาขาไงเผื่อผมแบบมาเป็นลูกน้องเป็น
หลายสาขาด้วยเหรอ สาขาเดียวกูก็แย่แล้วเนี่ย
เอาเว้ยจะได้จบจบสักทีตั้งแต่ซื้อมา
เว้ยเสร็จแล้วเว้ย
ไม่ได้พักเลย
อันนี้คือคืนคือคืนดีรถรถรถกูเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> กูลืมดูรถตัวเองเลย เปลี่ยนคลัตช์ครับ เปลี่ยนคลัตช์ครับ จัดจัดเซตเซตนิดหน่อย
วิ่งไฮบูท
คันนี้ก็ รอชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไม่ออกออกออกจากปั๊มที่เบิ้ลก่อน
หาประตูคันนี้ก็เพิ่งเสร็จโอเวอร์ฮอน ดีทูก็รอต่อ คูเป้ก็รอขาย
ไม่ขายครับไม่ขายขายด่วนนะครับ
เฮ้ยเป้เป้ไหน
แสนเก้า
นี่ไง
ใครขายของแชมป์เหรอ แชมป์ขายเหรอ
เครื่องอะไรครับเนี่ย
สิบแปดปีครับ
เย้ เย้
สิบหกบีถึงก็สะดุ้ง
ถ้าถ้าถ้าวิ่งแดกรถกูกูกูซื้อ
สรุปพัดลมหน้าเครื่องใช้ได้
แต่ได้ใช้ไว้ต่อพัดลมที่เขาขายไก่ปิ้งอะเห็นว่า
ไม่ใช่ดิวันอื่นดิวันอื่น
จบแล้วนะ
เยี่ยป่านนี้เขาไม่ขายแล้ว
สิบหกเอ
เขาขายยี่สี่
สวยๆเนียนๆครับ
Standard
เดิมๆ
เดิมๆ จบแล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งนะครับ ก็ของเอ่อตีหนึ่งในช่วงเวลา ช่วงเวลาตีหนึ่งแหละไอ้เหี้ยกูอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
วันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคม
เออวันศุกร์ เอออ่าโอเค วันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคม จบแล้ว วอลแวร์ใช้เวลาประมาณสี่วันที่ทำรถนะฮะ ก็วางเครื่องเรียบร้อยเป็น บี สิบหก เอ ตามตามที่เราจัดจัดเซตกันไว้ รอแล้วมิสเตอร์วอลแวร์กูเอ่อพรุ่งนี้ได้ออกงานแน่นอน ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าก็ไปต่อกันที่เฉลิมเฮดเดอร์ <laughs> ไปทำท่อกันต่อ ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องจบ แล้วก็ออกเดินทางตอนช่วงสายๆ ตามนั้นก็คอยติดตามวอลแวร์เอาแล้วกันนะฮะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยก็ดีใจมาก เหมือนมันเหมือนกับแบบใครเคยดูไอ้พวกแบบเอ่อรายการของอเมริกา มันก็จะอารมณ์นี้เลยนะ คนที่แบบติดตั้งคนที่ปั้นรถขึ้นมา มันจะเป็นรู้สึกประสบความสำเร็จอะสนุกอะเออ สนุก ก็ประมาณนี้คือเราใส่ใจกับทุกคนนะ เรียบร้อย ให้ดูให้ดูคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะ ก็จะเป็น บี สิบหก เอ
แต่นี้อันนี้เดี๋ยวให้
เดิมเดิมเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม นี่เรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม เช็ครายละเอียดเท่าที่ <coughs> เท่าที่ทำได้ บอดี้แห้งกริบ ตามนี้เลย ยังไงก็ฝากติดตาม SQUADChannel ด้วยกัน Subscribe หลายๆคนด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
กดกระดิ่งสักเก้าที